การใช้เศรษฐาก็เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น ซึ่งทั้งสสซึ่งทั้งสวก็รู้อย่างดีอยู่ได้ไม่นานหรอก ทางหนึ่งก็มองว่าจะเปลี่ยนตัวนายกเพราะจะเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาอีกทางหนึ่งก็คือว่าเศรษฐากำลังจะสะดุดขาตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของเงินดิจิทัลส่งผลทำให้จะอยู่ต่อไม่ได้
ในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ข้าพเจ้าขอส่งความสุขและความปรารถนาดี มายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ในรอบปีที่ล่วงแล้ว มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ในบ้านเมืองเรา หลายอย่าง ดังที่ท่านทั้งหลาย ก็คงทราบกันเป็นอย่างดีแล้ว เรื่องหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือ ได้มีการประกาศให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นวันนวมินทรมหาราช และได้มีพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา มีประชาชนไปร่วมงาน ร่วมถวายราชสักการะ และร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีเรื่องที่น่ายินดี คือเมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นำความปลาบปลื้มใจมาสู่ เราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน การที่บ้านเมืองเรา ดำรงมั่นคงและมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศชาติจวบจนทุกวันนี้ ก็ด้วยเราทุกคนต่างร่วมแรง ร่วมใจกันบำเพ็ญความดี และมุ่งประโยชน์ของส่วนรวม มาโดยตลอด ดังเช่นโครงการต่างๆ ที่จัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็เป็นการทำงานร่วมกันของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ นอกจากนี้ทุกคนยังช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอด วัฒนธรรมอันดีงามของไทย โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยเห็นได้ชัดเจน จากการจัดแสดงโขน ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่ง ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในปีใหม่นี้ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอให้ทุกท่าน ร่วมมือร่วมใจกันอย่างมั่นคง แน่วแน่ และหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้น ก็เผชิญปัญหาอย่างผู้มีสติ มีปัญญา และร่วมกันคิดอ่านปฏิบัติแก้ไข ด้วยเหตุผลด้วยหลักวิชา และด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ รวมกำลังความรู้ความสามารถ ของทุกคนทุกฝ่าย มาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ได้ดังนี้ ประเทศชาติของเราก็จะเจริญวัฒนา เป็นที่อยู่ที่อาศัยอันสงบร่มเย็นของเราทั้งหลายได้สืบไป ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ทุกๆประการ บันดาลให้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญา ประสบแต่สิ่งที่พึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไป
สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของ การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีฮะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาหมอดูหมอเดาออกมากันสนั่นหวั่นไหวรวมทั้งนักการเมืองด้วย
โอ้โห ถ้าเอาอิงมานี่นะดิฉันขอตอบได้เลยว่า เอาคนนี้มานะ จะโหดเหี้ยมยิ่งกว่ายิ่งลักษณ์เพราะอายุของเขาเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาสองเก้าใช่ไหม
ครับ
เขาอายุย่างสามสิบแปดพอดีเลยเขาบอกเขาก็ห้าเจอแปด
ครับ
ห้าเจอแปดเขาบอกถ้าเขานะ ผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง
ครับ
คนที่รักหรือของที่รักจะพลัดพรากจากไปจะรู้สึกผิดหวังซึมเศร้ามาก แล้วก็จะกังวลปนเศร้าอันนี้นะยิ่งเอาอุ้งอิงมานี่นะยิ่งเร็วหน่อยแล้วมกรานี่อุ้งอิงจะหนักอกหนักใจเดิมทีก็คิดว่าคงจะดีคงจะเลิศเนี่ยนะแต่แล้วนะก็จะถูกหักหลังเหมือนกันจะหนักอกหนักใจเขาบอกจะอยู่กับอารมณ์นี้นะเล่าร้อนผาดโผน
ครับ หนักใจเรื่องพ่อก็ดิใช่ไหมฮะ
ก็บอกคนที่รักคือของที่รักจะพัดพรากจากไปจะรู้สึกผิดหวังซึมเศร้าร้าวรานใจ
อ๋อก็นี่อะไรก็หวังว่าพ่อจะได้กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ก็ผิดหวัง
เหตุการณ์มันกลับตาลปัตรแล้วตัวเองก็ดวงไม่ดีด้วย
นะ และดวงจะมีไหมโอกาสเป็นนายกหรือว่าไม่มีจะมี อันต้อง หยุดชะงักไปซะก่อน
จะมีโอกาสเป็นนายกหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาไม่ตกที่นั่งเกียรติยศเขาไม่มีโอกาสเป็นนายกหรอกไม่มี
ไม่มีเลยนะ ไม่มีโอ้เพราะนั้นไม่ต้องไปคาดหวังแล้วว่า การเมืองเปลี่ยนนะคุณอุ๊งอิ๊งจะขึ้นมาเป็นนายกแทนคุณเศรษฐา อาจารย์ทายแบบนี้เหมือนจะดู
มันไม่มองมันไม่เห็นตัวเลขแต่พี่ก็จะพูดตามความรู้สึกของเรานะ
อ๋อ ครับ
คุณอุ้งอิงไม่ใช่คนฉลาดเป็นคนวู่วามอดีตก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะเบื้องหลังก็มีแต่เรื่องเรื่องด่างพร้อยถูกไหม
อืม
ถ้าเขามาเป็นนายกจะพูดแต่เขาไม่ได้เป็นหรอก
ไม่ได้เป็น
ก็ต้องจับตาดูบทบาทของหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับเช่น อาจจะมีการ ปรับครม.แล้วก็มีการ ตั้งหัวหน้าพรรค คนใหม่ของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีก่อนหรือไม่ นี่ก็คงต้อง พรรคพรรคฝ่ายค้านก็คงไม่ไม่ไม่ทราบนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับปีหน้า
สวกิติศักดิ์ก็เย้ยเศรษฐาอยู่ไม่เกินปีหน้านะครับแขวะนายก กับสวเนี่ยก็ใครจะไปก่อนกันนะซึ่งสวกิติศักดิ์ รัตนวราหะซึ่งเป็นสวนะฮะบอกว่าได้พูดคุยกับทั้งสสสวเนี่ยได้คุยกันส่วนใหญ่นะบอกว่า เศรษฐาอยู่ได้ไม่นานไม่ถึงปีหกเจ็ดหรอกไม่รอดปีหกเจ็ดนะก็มาดูกันว่าสสหรือว่าเศรษฐานะหรือว่าสวใครจะไปก่อนกันในขณะที่ ชัยธวัฒน์ ก้าวไกลนะก็มองว่าจับตาอุ้งอิงอาจจะเปลี่ยนตัวไปนั่งรัฐมนตรี นะครับหรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะอาจจะเกิดขึ้นได้ติงเศรษฐาไม่พอใจชอบโวยวายนะฮะ ควรเป็นฝ่ายค้านในขณะที่เพื่อไทยก็บอกอภิปรายไม่อภิปรายงบประมาณเนี่ยทำได้ แต่ห้ามแตะต้องทักษิณอย่างเด็ดขาดนะหมอดูก็ทำนาย นะครับ ว่าแน่นอนอุ้งอิงจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะสววันชัยก็ฟันธงปีมังกรนะเป็นปีทองแห่งรัฐแต่คนชั้นสิบสี่เนี่ยจะวุ่นวายไร้รุนแรงคาดท้ายๆอุ้งอิงนั่งนายกรัฐมนตรีต่อนะสมัยหน้าสววันชัยฟันธงปีหกเจ็ดมังกรทองเศรษฐา นะฮะ จะ ยังอยู่ต่อส่วนทักษิณจะมีเรื่องวุ่นวายแต่จะไม่เกิดความรุนแรงในปีหน้าคาดเปลี่ยนตัวอุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับช่วง ปีที่สามหรือปีที่สี่เพื่อต่อยอดสมัยหน้านะก็สอนวันวันชัยสอนสิริเขาก็ไปเชียร์ฝ่ายเสื้อแดงเชียร์ฝ่ายเสื้อส้มเป็นส่วนใหญ่ เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวทั้งสองท่านที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน นะฮะแต่โดยส่วนใหญ่ หมอดูนะฮะหรือโหราศาสตร์ทั้งหลาย ก็ทำนายเหมือนกันนะว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็อยู่ไม่รอดเหมือนกันหมดทุกคนเหมือนกันทุกคนเลย ยกเว้น วันชัยวันชัยบอกว่านู่นนะปีที่สามที่สี่นู่น นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมอธิบายหุ้นส่วนนะ โหราศาสตร์ที่อาจารย์วันชัยทำนายที่หมอดูต่างๆทำนายเนี่ย เป็นเพียงหนึ่ง ในหลักยุทธศาสตร์ทางการเมือง นะครับการปกครองชั้นสูงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงจะมีทั้งหมด สิบศาสตร์ด้วยกันนะ โหราศาสตร์เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ นั่นหมายความว่าต้องไปวัดอีกเก้าศาสตร์ฮะ ว่าตรงหรือไม่นะครับทำให้หมอดูเนี่ยเวลาทำนายมันถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างเอาละทีละเรื่อง ถามว่าอุ๊งอิ๊งจะมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีไหม แน่นอนฮะ พจมานก็อยากจะให้ลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะสังเกตที่ผ่านมาตอนสปีดครั้งแรกก็ไปนั่งดูนั่งเฝ้า นะครับอุ๊งอิ๊งถามว่าทำไม ถามว่าเขาเอาอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่แรกได้ไหมเอาเป็นได้แต่ทำไมเขายังไม่เป็นเพราะเขายังไม่กล้าเสี่ยงเพราะสถานการณ์บางอย่างกำลังเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้นะ ถามว่าเขาจะมาเป็นเอาลูกเข้ามามาเสี่ยงเป็นนายกรัฐมนตรีไหม เป็นท่านน่ะจะเอาลูกมาเสี่ยงเป็นนายกรัฐมนตรีไหม นะมันไม่เหมือนน้องสาวนะ นะคราวนี้ลูกของตัวเอง การใช้เศรษฐาก็เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นซึ่งทั้งสสซึ่งทั้งสวก็รู้อย่างดีอยู่ได้ไม่นานหรอกนะทางหนึ่งก็มองว่าจะเปลี่ยนตัวนายกเพราะจะเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาอีกทางหนึ่งก็คือว่าเศรษฐากำลังจะสะดุดขาตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของเงินดิจิทัลส่งผลทำให้จะอยู่ต่อไม่ได้การวางตัวเอาพีรพันธ์ข้ามาดูกระทรวงยุติธรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณวัดใจพีรพันธ์พีรพันธ์จะเข้ามาแทรกแซงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ กรมราชทัณฑ์หรือไม่ที่ผ่านมาพีรพันธ์ก็เป็นคนดูแล นะฮะเคยเป็นอดีตผู้พิพากษามาก่อนอันเนี้ยก็เป็นการวัดใจกันว่าจะไปทิศทางไหนในขณะที่รวมไทยสร้างชาติก็งอนแง่น ก็แง่งงองแงงหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่นะครับรวมพลังประชารัฐก็เช่นกันถึงแม้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะพูด หลังที่ประชุมฮะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมนะเพียงพรรคเดียวที่คงเหลืออยู่เพราะพรรคของบิ๊กตู่เนี่ยนะเหลือเพียงพีรพันธ์พีรพันธ์ตอนนี้พรรคพีรพันธ์ถ้าไม่มีชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนเนี่ยรับรองแตกหมดอะนะฮะไม่เหลือเลยแทบจะไม่มีคนอยู่ในพรรคเลยกระจายเลยถ้าไม่อยู่ ชัดเตาปูนไม่อยู่เรียบร้อยพรรครวมไทยสร้างชาติเจ๊งทันทียืนยันฟันธงนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ทำนายทายมากันก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอน นะครับส่วนอุ๊งอิ๊งจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ ก็ ฝั่งของเขาก็อยากจะให้ขึ้นเป็นแต่เขาก็กล้ากล้ากลัวๆนะครับแต่จะให้ฟันธงว่าเป็นได้หรือไม่ก็กล้าฟันธงว่ายาก เป็นได้ก็อยู่ได้ไม่นาน นะฮะเพราะมันเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมและยังมีบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรและคนที่เป็นคนกลางนำพาทักษิณชินวัตรเข้ามาอ้างความปรองดองอ้างจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ถูกเช็คบินไปแล้วทั้งสองคน นะครับอย่างน้อยสองคนนะถูกเช็คบินไปแล้วเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังไม่ถูกเช็คบิน นะครับเราก็ลุ้นดูกัน อย่างไรก็ตามผมเรียนย้ำฮะ สิ่งที่อาจารย์วันชัยบอกโอ้จะอยู่ยาวไปถึงอีกสามปีสี่ปีไม่ถึงอ่ะ <laughs> ไม่ถึงอ่ะอันนี้ฟันธงกันเลยนะฟันธงกันเลย แล้วก็ยืนยันได้เลยนะอาจารย์วันชัยแกเป็นนักกฎหมายแกเพิ่งมาดูดวงนะนะก็มาเรียนศึกษาดวงแต่สำหรับผมมาเรียนมาก่อนนานแล้วเรียนตั้งแต่สิบยี่สิบกว่าปีละเรียนมาละเรียนเรื่องนี้มาเลยโดยตรง นะครับศึกษานะครับไม่ใช่ศึกษาแบบงูงูปลาปลานะนะฮะผมเรียนอาวุธที่การศึกษานะตรีโทเอกเป็นสายตรงฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะผมเลยมั่นใจแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่หนีอย่างนี้หรอกนะฮะและมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงถามว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ประมาณต้นปีนะฮะมกรากุมภามีนาเมษาไม่เกิดเนี่ยไม่เกินเนี่ยรับรองเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับการเปลี่ยนแปลงจะเป็นรูปแบบไหนก็ฟันธงได้เช่นกันนะว่ามันจะเกิดจากกรรมที่เกิดจากการกระทำส่วนอุ๊งอิ๊งจะมาได้หรือไม่ผมว่ายากมาก็หืดขึ้นคอขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา